สุดยอดบ่จ้า สิเอาส่ำใด หัวใหญ่ปานนี้เว้ย ยายพอใจแล้วจ้า มีแต่หัวใหญ่ๆ ปลูกไสก็ได้ตั๊ว ว่าแต่เฮาบำรุงดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้กินเสย กินทุกปีทุกปีพี่น้อง หัวงาม ปีนี้แฮงงามคักนี่ โขดหมดเขตเมตเลยจ้า ได้หลายเลยปีนี้ สุดยอดจ้า สวนเกษตรน้อยๆ ของยายโจมจ้า สุดยอดอีหลี สุดยอด สุดยอด หัวใหญ่ หัวงาม งามนำกันเบิดเลยพี่น้องจ้า ดูนี่ เบิ่งเอาดูจ้า ใหญ่อีหลีจ้า นี่ ซุมนี้ใกล้สิแห้งแล้ว ใกล้สิได้เก็บแล้วจ้า นี่ ขาวจูนพูนแล้วจ้า ซุมใดแห้งก่อนก็เก็บก่อนแล้วจ้า คอยทยอย นี่ เอ้ย เข้าท่าบ่จ้า สุดยอด